สวัสดีค่ะ พบกับก้องรักการปลูกนะคะ คลิปนี้ก้องจะมาแนะนำพลูราชินีหินอ่อนค่ะ เขาจะเป็นไม้เลื้อยนะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับ ฟอกอากาศได้ค่ะ เขาจะเป็นไม้เนื้ออ่อนนะคะ เป็นไม้เลื้อย ไม้พุ่ม กิ่งก้านจะมีสีเขียวถึงเขียวอ่อนค่ะ ใบจะเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับกันนะคะ เป็นรูปไข่ แกมรูปหัวใจค่ะ ปลายใบเรียวแหลม โคนใบจะเว้าค่ะ ลายของใบก็จะมีสีเขียวนะคะ สลับกับสีขาว สีเหลืองอ่อน ลวดลายจะคล้ายกับหินอ่อนค่ะ เลยเรียกว่า พลูราชินีหินอ่อน ยอดใบที่แตกมาใหม่ก็จะมีสีเหลืองครีมเยอะหน่อย จะไม่ค่อยมีสีเขียวค่ะ สำหรับที่บ้านก้องนะคะ ยอดใบก็จะเป็นสีแบบนี้ ส่วนใบที่แก่แล้วก็จะมีสีเขียวเข้มหน่อย การปลูกนะคะ ปลูกได้ดีในดินทุกชนิดที่มีการระบายน้ำได้ดีนะคะ แต่ถ้าจะดีที่สุดก็คือเป็นดินร่วนนะคะ การขยายพันธุ์ก็ขยายด้วยการตัดข้อเนี่ยค่ะ ตัดข้อกิ่งที่มีราก เอาไปปลูกลงดินอีกทีนึง หรือจะปลูกในน้ำก็ได้นะคะ เป็นพืชที่ต้องการแสงแดดค่ะ แต่ว่าแดดก็ไม่จัดมากนะคะ แสงแดดรำไร ชอบน้ำปานกลางค่ะ อาจจะรดน้ำ 2-3 วันครั้ง การบำรุงนะคะ อาจจะใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก หรือปุ๋ยชนิดอื่นๆก็ได้นะคะ เพื่อให้ได้ใบที่ใหญ่แล้วก็สวยงามยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่นะคะเขาจะปลูกภายในอาคารบ้านเรือนค่ะ แต่ว่าก็ปลูกลงดินนะคะ เพื่อเป็นจัดเป็นสวน เพื่อความสวยงาม จะปลูกกับต้นไม้ใหญ่เพื่อให้เขาได้ยึดเกาะให้สูงขึ้นเป็นพุ่มใหญ่ๆ หรือจะทำเป็นเสาหลักให้เขายึดเกาะก็ได้ค่ะ ต้นนี้ก้องซื้อมาจากร้านขายต้นไม้ค่ะ ตอนแรกนะคะก้องตั้งใจซื้อมาเพื่อที่จะตัดขยาย แต่ว่าตอนนั้นต้นยังเล็กอยู่ก้องก็เลยยังไม่ตัด เลยเอามาลงกระถางใหญ่ แล้วก็ทำเป็นหลักให้เขาเลื้อยขึ้น รอให้เป็นพุ่มใหญ่ๆกว่านี้ก้องถึงค่อยตัดขยาย คลิปนี้ก้องขอนำเสนอเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ